นอกกูละ เออครับไล่สดไป ครับเออสำหรับหนทางเขากะ เอ่อทางรถทางล่าเขากะกดเอาซะกันเด้อช่วงนี้ เออคันพอใส่เส้นทางอื่นได้กันเขาก็ใส่ไป ครับ
ใส่ก้อนหมูเนี่ยว่าจังซั่นนะ
บ่ เห็นเยอะ
นี่น้องเจ้าคือบ่ใส่เสียบต้นหลัง
เออโอ้ยบ่ได้เสียบเนาะ
ครับขณะนี้ท่าน พระครูรังสรรค์สังฆคุณนะครับประธานฝ่ายสงฆ์
โอเคคือกันเนาะ
ครับท่านกากำลังสีพาคณะสงฆ์นะครับออกรับบิณฑบาตนะครับท่านพระอาจารย์มหาแหลมทอง เจ้าอาวาสวัดบ้านน้ำมนต์วัดเทพพนาวรารามนะครับบ้านน้ำมนต์ หลวงตาบุญศรีหลวงพ่อสมประสงค์เจ้าอาวาสวัดบ้านหน้าสมบูรณ์นะครับพระอาจารย์สมานนะครับพระ หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเสียนเจ้าอาวาสวัดป่า นะครับเออ พระอาจารย์บุญศิลป์พระอาจารย์ดารานะครับเออนะครับได้รับบิณฑบาตแต่ก็ เอ่อมอไม้เนาะเอ่อมอบุตรเอ่อบุดีนะครับเออได้ รับบิณฑบาตจากญาติจากโยมพี่น้องเขาก็ได้ใส่บาตรจากขอให้มีความสุขความเจริญสว่างไสวัย ใน ธรรมะธรรมโม
อยากก็เฮ็ดนานบ่พ่อน้อง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุ
ฮะ
อยากก็เฮ็ดนานบ่เฮ็ดนาน
มั่นขวัญยืน
โอ้ยเฮ็ดหน้ายาก
เป็นหุ่มโพหุ่มไส้ของลูกของหลาน
พูดเอาไว้
ตลอดไปเพียงยังไก่คำคำคุณคุณมือนี้หลวงปู่ รักบ้านเฮาก็ได้มองเห็นพี่น้อง
ย้อนแสงบ่
ลงมาทำบุญนี่เพิ่นก็คงสิภูมิใจครับพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่เห็นเพิ่นดอกเพิ่นหันเห็นเฮาเนาะว่าเฮาได้ลงมาร่วมกันนะครับทุกหลังคาเฮือนครับมือนี้เออยากง่ายปานใดพี่น้องเฮาก็ได้เสียสละลงมานะครับร่วมกันทำบุญเออใส่แล้วเฮาก็มานั่งที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ เออใส่แล้วเฮาก็มานั่งหม่องเก่าเออหรือสินั่งหม่องใหม่ก็ได้ ข้าวต้มมาไปแจกพี่น้องเด้อกันมีมามาไปอยากใส่คือกัน เตรียมใหม่เนี่ย
ง่ายสิใส่บาตรเด้เนาะ ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตร
เมื่อเราบอกผู้ซอยสายลมข้าวต้ม เอาไม้จักเก้ากีบเนี่ยกันมีกันไร โอ้เขาเหลือบาทบ่คือเฮีย ตะเกากันเขาเฮียบาทเพิ่นว่าแม่ม่านกินออกลูกง่ายว่าซั่น
ว่าว่าไปอีก ว่าแม่นี่บ่ว่าซั่น
ผู้เป็นโรคเป็นไข้กัน
โอ้เห็นคุณหน้าคุณตาพ่อใหญ่มาอยู่ท้ายหมู่ตอนนี้
เออเพิ่นว่าก็หายโรค
ไว้
ปิดท้ายรายการติครับ
เอามาผู้ซอยไม่จักเก้ากีบเนี่ยเห็นบ่
ซับกันไปเนาะพ่อใหญ่
โอ้ตัวหลงเงินเฮากันหาขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเลย
บุญเบิกบ้าน
เขาเฮียบาท
ครับ
เออหาขึ้นเรื่อยๆเนาะ
แม่ม่านออกลูกง่าย คันขนุนเฮียบาทเป็นไงครับ
ก็สิว่าเป็นเบาหวานง่ายอยู่ เป็นเบาหวานง่ายเด้แต่เขามันหวานนะ หลายอยู่เด้ครับบ้านถ้ำปลาหมู่สามหมู่สิบเอ็ด มื้อนี้บุญเบิกบ้าน มื้อสุดท้ายครับตักบาตรทำบุญ พระพุทธเอ้ยพระสงฆ์เขาเจ้าก็สามไอ้ สามหมู่บ้านเนาะสามสี่หมู่บ้าน เก้ารูปครับ โดยท่านพระครูรังสรรค์ศาสกุลเจ้าคณะ ตำบลสาสขันธ์ พระมหาแหลมทอง เจ้าวาดวัดนามน เจ้าคณะตำบลโนนแหลมทองเลยครับท่านผู้ชม
ครับกะช่วงนี้พี่น้องก็ใส่บาตรเนาะเออพระคุณเจ้าเพิ่นก็สิเดินบิณฑบาตไป
หลวงพ่อสมประสงค์
อาใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆ
พระอาจารย์
เฮามาทำบุญเนาะ
หมาน
เออมาทำบุญเฮาก็ใจเย็นๆพี่น้อง
เลขาท่าน พระครู
เมื่อใส่แล้วเฮาก็กลับเขามานั่งพี่ละครับ อ่าเขามานั่งทาง
ครับหลวงพ่อเสียน
อ่าประลัมพิธีพี่ละเพื่อพระคุณเจ้าเพิ่นสิประกอบพิธีต่อไปเนาะ
เจ้าวาดวัดธรรม วัด ป่าสัทธาธรรม
โอ้พี่น้องเมื่อคืนนี้
ครับกำลังนำก้นนี่ครับเอา
เป็นคืนสุดท้ายในการสวดพระสวดมนต์นะครับ ก็มีฝนตกมาแน่เนาะ ช่วงเว้นๆนะครับก็ถือว่า
กำลังทำป่า
ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของเฮา
บุญดีครับ
ครับในการทำบุญเบิกบานเนาะ เฮาก็เคยเห็นมาทุกปีฝนก็ตกทุกปีแล้วครับ อ่ามนว่าอ่าเป็นยังไงล่ะ อ่าหรือมัน เป็น สิ่งที่มัน มีความพร้อมนะครับเนาะ
โอ้ย มันก็สิบ่ไปเบิดบ่
อ่าหลวงปู่รักบ้านเพิ่นว่าก็เฮ็ดนะครับ
ไปเบิดแล้วกดเบิ่งได้
เฮ็ดแต่ละปีก็สิมีฝนมาเนาะ
รับมา
เออ มาแปรปรวนกันฝนที่มา
อันนี้ อันนี้รถเด็กน้อยนักเรียนบ่นี่พ่อใหญ่
ต้องมาแน่นอนนะครับเนาะ เขาห่อเพาะ
โอ้ยรถเด็กน้อยนักเรียน
อ่าน้ำทงน้ำทาก็สิได้
เอาออกไปเลยไปเลย
อ่า งอกงามขึ้นเนาะ
ไปเลยครับไปเรื่อยไปเรื่อย
เออนี่แหละครับ ครับในการทำบุญมื้อนี้ก็ถือว่าพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกัน
ค่อยๆไป ไปได้พุ่นละ
อ่าทั้งบ้านน้ำมนต์แน่บ้าน ทำป่าหมู่สามหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับได้มารวมกันเนาะ อ่า อ่าส่วนหนึ่งนั่นก็เฮาได้ทำบุญเฮาก็มี
โอ้หนัก
อ่าต้นนะครับต้นดอกเงินเนาะเอ่อเสียบผู้ละเล็กละน้อยนะครับ
หลาย
อ่านี่แหละครับในการทานเฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง
สองหมู่บ้านบ้าน
โอ้เป็นจังไงเนาะแนวโซใส่เข่า
ป่าหมู่สามหมู่สิบเอ็ด
มีอีกบ่ เออเตรียมมาอันทั้งในครัวเฮานะครับเตรียมมา อ่า เออตั้งไว้ เออในพี่น้องได้ใส่บาตรนี่ก็เท่ากับตั้งไว้เนาะ
บุญประเพณีบุญสัมภะ
อ่าเมื่อคืนนี้เขาก็ได้รับ
บ้าน
อ่าหินแห่ไป นะครับไปวาน อ่าพวกผีปีศาจย่านนะครับสั้นงอกๆออกไปทางคน มันย่านได้พี่น้องมันย่านอ่าลูกกระสุนย่านก้อนหินเนาะ
<laughs> ปานเห็นเนี่ย สั่นงอกงอก
ออกไปวัดแล้วแนวบ่รับบ่ดีในบ้านในเมืองเฮา
สั่นงอกงอกออกไปทางบุญมาสั่น
นี่แหละครับเพิ่นเฮ็ด
เพิ่นเห็น
มันก็ต้องมีวิธีการเนาะ
เพิ่นเห็นบ่
เอ่อเมื่อนี้พี่น้องก็สิได้รับ อ่าฝ่ายผูกแขนสินะครับฝ่ายผูกแขนเนาะ
พูดใส่นี่น้ำมัน กดครับ
อ่าเดี๋ยวหลังจากเขาทำพิธีเรียบร้อยเนาะจังรับไป จังน้ำอ่าพระพุทธมนต์ยังสิละครับเขาก็สิได้ เอาไปกินไปอาบไปใส่อุใส่แองเนาะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของเฮานะครับ
คิด
เฮากาถือว่าเฮามาทำบุญเนาะพี่น้องก็จะไปคิด อ่าจังในมือนี้มีการยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคน
รับเลย
<laughs> เอ่อยิ้มแย้มแจ่มใสกันเนาะ
รับเลยรับเลยหลายอยู่
ยังถุงเงินเคยมี
อ่าเลขงวดสิมาเพิ่นว่าจังสิถือพ่อใหญ่เสรีว่าเนาะเพิ่นขอไว้แล้วแต่ก็สิวปิดสิวแปดเพิ่นว่า
ข่อยของข่อย <laughs> เออ
เออเพิ่นบ่ให้ตรงๆเพิ่นว่า อ่าคันตรงๆหลายปฏิว่าไปเอาอันเรียกบ้านธรรมปฏิว่าเนาะ
อืม
เอาเอาแบบสิวๆนี่ล่ะเพิ่นว่า
<laughs>
เออผู้ใดมากก็คงจะได้รับละครับเนาะ ส่วนนั้นนะครับจังสั่นกาเฮากามาทำบุญ โอ้พ่อใหญ่สมเหลาเพิ่นแบกเอาเลย เออ พุ่น พี่น้องมาใส่บาตรกะสองกะละมังสามกะละมังไปแล้วเนาะ
<laughs> พี่น้อง
เออ
บ้านถ้ำปลานี่หลายเนาะ
เออข้างไปมันสิข้างตรงเขาสิข้าง
เพิ่น มีทั้งบ้านน้ำมนต์พร้อมเขาเจ้ามาบ้านน้ำมนต์ก็มีมาแน่อยู่ ไม่ออกบ้านน้ำมนต์พอ
ก็ของมีอยู่พุ่นซื้อมาแล้วเออมีแล้วครับมีแล้วอยู่พุ่น
สามสี่คนอยู่แค่ เออเอาละซับนี่มัน
นั่น ไปทางนั้นขวดน้ำอ่า
พอแต่จิตใจงามบ่งามคือเก่า <laughs> ครับ
คองดื่มพุ่นละ มันมีอยู่หันอยู่แล้ว
เอา
เออ
เอาให้ไปใส่
เพราะว่าเขาก็จัดงัด
เอาแล้วก่อนอบตดีเด่น
ครับครับครับ
จัดให้พระคุณเจ้าถวายเอ่อถวายให้พระคุณ
ฮะ เอา
ใจงามกว่าที่
เจ้า
นี่แหละผู้ถือนี่
ได้ สันก็ว่าได้เนาะเป็นข้าวต้มขนม
ผู้ถือนี่ ได้กะละมังใหญ่ใครอยู่ อ่าครับ
เออเขาก็เตรียมเออจัดไป อืม จัดไปแน่ผู้มาร่วมเขาก็จะได้
การตักบาตรทำบุญ
อยู่ได้กินน้ำทั้งสิ้นนะครับ
บุญเบิกบ้านบุญสัมหะของ
เนาะการกินการทานนะครับมันก็
บ้านถ้ำปลาหมู่สามครับ
ปูกันมาเนาะเป็นไรเขาก็
มี
เฮ็ดไปพี่น้อง
หลวงพ่อมี
เอ้า
พระครู
คือว่าดีแต่ไม่มันเป็นน้ำเครื่องพญสีว่า
อ่า มีพระ
เออเป็นหูบอกสิ เออ
เก้าลูกครับ
นี่ล่ะเนาะเตรียมความพร้อม
มีพระเก้าลูก
บ่ให้ขาดตกบกพร่อง แม้แต่เครื่องเสียงกะคงสิได้ยินกันทุกคน <laughs> เนาะพ่อใหญ่ตรงนี้อ่าครับนี่แหละครับเนาะทางพ่อใหญ่ทองมีเป็นการมาร่วมทุกคืนนะครับเนาะ มาร่วมในการที่เข้ามาไหว้พระรับศีลนี่แหละ
โอ้ใส่
เออ ช่วงนี้พระคุณเจ้าเพิ่นกา
ใส่ได้คือกันใส่ได้คือกัน
จง อยู่บาทเพิ่นไก่ย่างในเด้อเอออยู่บาทเพิ่นไก่ย่างเพราะว่าเพิ่นสิได้ฉันเนาะอยู่ในบาทเท่ากัน
ผมก็ใส่อยู่นั่น
เพิ่นกะองค์ใดบ่มีเขากะเอาไปใส่นะครับในบาทเพิ่นเนาะ เออ
ประเพณีบุญเบิกบานบุญสัมหะครับ
เออส่วน
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ส่วนอาหารเขากะเตรียมมาเลย พ่อใหญ่หรือจังได อาจังหวะเนาะ
ของบ้านถ้ำปลาหมู่สาม
เออจังหวะเฮาทำพิธีซะก่อน
ตำบลสาสขันอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์
จังยกมามันเพราะว่าสถานที่เฮามันก็บ่ กว้างบ่ขวางปานใดก็พอจะได้นั่งเนาะ
เสียงอันลุงหวังแซงไปแล้ว บ่ได้ยินดอก ได้ยินสำเนียงเอาครับ <laughs> บุญซ้ำหะบุญเบิกบ้านหมู่สามครับ บ้านถ้ำปลา บ้านถ้ำปลาหมู่สามตำบลสาสขันอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ พี่น้อง
เทใส่นี่เลย เจ้าทาง
ทุกทุกคนครับสำหรับเรื่องนี้ก็
บุญซ้ำหะบุญเบิกบ้าน
มีการใส่บาตร เออกับเป็นที่เรียบร้อยครับเขาก็จัดอาหารเด้อจัด เออข้าวต้มข้าวต้มเอ่อใส่
นี่พระสงฆ์พระเจ้าเพิ่นมาร่วมมา
เอ่อ เอ่อ
บิณฑบาต
ใส่ถุงหรือว่าใส่
เก้ารูปครับ
ขันน้ำนะครับเพื่อ
เพิ่นว่าเก้าดีสิบดีว่าซั่น
ถวายพระคุณเจ้าส่วนหนึ่งเขาก็ได้เป็นถุงไว้นะครับเออส่วนหนึ่งเขาก็เป็นถุงไว้
ครับ นำเลยท่าน พระครูรังสรรค์สาสคุณครับ
ครับ ทางอาหารเขาก็เตรียมเออเตรียมให้เรียบร้อย
เจ้าคณะ ตำบลสาสขันเจ้าวาดวัดถ้ำปลา
ครับเขาก็ประกอบพิธี สกอนครับพี่น้องเขาก็มานั่งตามโต๊ะระหว่างนี้เด้อทุกผู้ทุกคนนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
วัดถ้ำปลามีสองวัด อ่าโอ้ยายสมสุดท้ายหมู่ครับ
นะครับเออนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาก็จะประกอบพิธี
แม่สมดีชากัน
นะครับใน ขั้นตอนต่อไป่
อาสาธุสาธุเนี่ย
ไหว้พระรับศีล พระคุณเจ้าก็สิได้สวดชัยมงคลคาถา นะครับเออ จนจบละครับพี่น้อง
มีการ
หลังจากจบแล้วเขาก็สิถวาย
ต้นเงิน
ภัตตาหารนะครับถวายภัตตาหารแล้ว
ในศาลา
ถวายจตุปัจจัย นะครับ สิได้รับพร รับรับน้ำพระพุทธมนต์นะครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ทางศาสนา หลัง